สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมม่อนพาลุยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับ นี่ครับ มอนสเตอร่าใจแอนรุ่นด่างของเราต้อง เปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ เพราะว่าน้องก็ ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะใช้เป็น กระถาง นี่เลยครับ มีอันนึงนะครับ สีขาวอันนึงคืนเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ เป็นสีดำสามอันนะครับ ไม่พอเพราะมีห้าต้นก็เลย นี่ครับไปหาไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะ แก้วใส่ขนมมาครับ หนึ่งอันนะครับ ส่วนดินที่เราใช้นะครับ นี่จะเป็นที่ตัก ดินนะครับดิน นี่ครับ เป็นดินผสมสำเร็จรูปนะครับ ซื้อมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะมาเริ่มการปลูกเลยนะครับ แล้วเราต้องไปเตรียมเอา ขุยมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวไปนี่นะครับ เป็นกากมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าวพูดผิดนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมดินนะครับ โอ้ แล้วเราก็ เอากระถางนะครับ เอากระถางนี้ก่อนนะครับ รองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวนะครับ เพื่อไม่ให้ดินนะครับ ไหลนะครับ แล้วก็ นี่ครับดิน ดินก็ผสมหลายอย่างอยู่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ อีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ กระถางที่หนึ่งเสร็จแล้ว อันนี้ก็กระถางเล็กนะครับ กระถางก็หมดนะครับ นี่ เอาวางลงข้างล่างก่อนครับ ไปก็จะเป็นกระถางใหญ่นะครับ ขุยมะพร้าว รองก้นนะครับ ก็จะมาลองดินด้วยนะว่า ดินแบบนี้ดีไหมครับ ดินนี่เขาว่า อะไรนะระบายน้ำได้ดีนะเป็นดินร่วน นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับใส่กระถางเลย โอ้ย ตกนะครับตก ปึ๊บ แล้วเราจะต้องเพิ่มสองอัน ชิบ นี่นะครับมาครับ ทำการปลูกครับ ก็ต้องหาไม้นะครับเจาะ ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว เอ้ย มันจะตก นี่นะครับ ต้นแรกของเรานะครับ ก็แหวกนะครับ นี่ครับ ต้นแรก วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาไม้ หาไม้แข็งๆนะครับ ต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับออกมา โอ้โห ใหญ่นะครับ นี่ครับ เกิดหน่อออกมาอีกหน่อหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ ใส่ลงไปครับ ลุ้นกันครับว่า จะด่างไหมนะครับ เขาบอกว่าลุ้นด่างนะครับ นี่ครับกระถางที่สอง นี่นะครับ ทางนี้ เมล็ดเดียว แต่ออกมาสามหน่อนะครับ ไม่รู้ว่ามาได้อย่างไร เราก็ต้องทำการ แยกออกนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกใส่ ทางนี้นะครับ นี่ครับ เอ้า นี่ครับต้นแรก ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทำไม ทำไมถึงมารวมกันอยู่นี่สามเมล็ด เพราะว่าตอน ตอนที่เราปลูกเราก็ ใส่แค่หนึ่งเมล็ดนะครับ นี่นะครับ ต้นที่สามนะครับ เยอะ อันเดียวออกมาเยอะมากเลยนะครับ กระถางที่สี่ นะครับ กระถางที่สี่นะครับ นี่ครับกระถางสุดท้าย ชึบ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  นี่ครับ ก็เสร็จแล้วห้าถางนะครับ ห้ากระถางของเรา จากนั้นนะครับรด รดน้ำนะครับ รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ นี่ครับอีกกระถางหนึ่ง มันอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ปุ๋ยของเราก็มี ปุ๋ยเราใส่ในดินไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีดินผสมมาเอ้ยผสมเพอร์ไลท์ มีดินภูเขาไฟ มีมูลไส้เดือนนะครับ ถ้าสนใจก็ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าสั่งมาจากร้านไหน รดน้ำไปให้ชุ่มเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับ ก็จะนำไปเข้าตู้อบเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ลืมบอกนะครับว่ามีอายุ สองอาทิตย์กว่านะครับ มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการย้ายกระถางมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ ถ้า ถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงอีกาก็ดังมากนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ